สวัสดีครับ เต้ยลา แล้ว สด สดสดหมาดหมาดๆนะครับผมโอ้ยป๊าดปากกะว่า
เป็นบุญยังบุญอีหลีเลย เจ้าภาพ
ปากกะว่าบ่ได้บ่ได้
เจ้าภาพเพิ่นให้ทุกคน
บ่
เออ เจ้าภาพบ่ให้ก็บ่ได้
อืม
เจ้าภาพเห็นยางมันมาแจกถึงห้านเลยนี่
ปวดปาดสวัสดีครับโอ้ยเต้ยลาเสร็จแล้ว
ถ่ายคลิปเนาะ
เอาเอาลุยลุยลุย
ตรงกับจังเอาตรง
สวัสดีครับแม่นุ้ย ครับ
Good morning
กดมาอืม
อืม
ท่านไหมท่านไหมเตยล่าแล้วครับ โอ้น้องลำเพา
ตายได้ไหมลงมาตะเหิง
เอาลงมาวางอัน
ลักหนีดีดี
วางได้ก่อน
บอกเพิ่น
วางได้ตายได้ไหม
ตายได้ไหมลงมาก่อนหมูดีดี
เออ อีหลี
บอกเพิ่นหักเงินมันอยู่
เอาอีกรอบ
สวัสดีครับ
ตายได้ไหม
เลิกแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้
ลงมาก่อนหมูดีดี
แม่เหรอเนาะ
อยู่
บอกเพิ่นหักเงินมันอยู่
จะเอามือละเท่าไรหักเงินหันบอกเขามา
มือละหาสิบ
มือละห้าสิบบ่เอาน้องแอน
มือละหาร้อย
น้องแอนเหนื่อยไหมครับ
ให้ทำไมพูดเลย ฉันเหนื่อยมาเฮียนแล้วเพราะเธอไม่หูอย่างฉัน
บรรยากาศเตยล่านะครับ น้ำก็บ่มีอาบครับพี่น้อง
ตัดสุดมากแต่ยังไงเอาสุดก็ยังแดนสีคือกันแดนเซอร์ให้
สวัสดีครับ สิมาหวานหวานๆจ่วยๆใส่กันเนาะ
อิหยังบ่แล้วก่อนหมู่ยังได้ตูนหันตั้งแต่อันสวัสดีครับพี่น้อง
ซอยพี่น้องป้องป้องหยังอ่ะ
ป้องกบ
ป้องกบ
นะครับพี่น้อง
แล้วพี่น้องป้องตาย
เอ่อจาก จากฉายาการชัยร้อยคลิป จะเป็นการชัยเต้ยลาครึ่งครึ่งครึ่ง
บ่หอดเครื่องซ้ำ
เออบ่ฮอดครึ่ง
หอดเครื่องเพลงซ้ำบ่
บ่ฮอดบ่ฮอดบ่ฮอด ที่หลังก็สิบอกเพิ่นเอาอันฝากดวงใจไว้ไว้หลังสุด
ก็แล้วแต่
เอาไว้หลังสุดเลย
ก็แล้วแต่
สิได้บ่ต้องลงมาก่อนหมู่
ก็แล้วแต่
หิวข้าว
โอ้ยไผตด
เขาก็หิวข้าวหาข้าวมากินแหน่
น้ำก็บ่มีอาบ
อ่าพี่ยังหนาวปะนี่
อ้าวเป็นหยังหนาว
เตี๋ย
อิหยังเกาะ
อ่าพี่ยังหนาวปะนี่แล้วก็เป็นมัดเป็นไข่บริจิรัมแทน
โอ้ยเนาะมื้อมื้อนี้ก็ไปหาดาบมาได้เด้อสูจักอิหยัง
เก็บเงินไปซื้อดาว
โอ้ยเงือดไหลาย
ในตัวเท่าเนาะ
ฉันได้ไมคอนไหมฉันได้ไม
แต่เราผู้ใดมาดาบมีดาบมีบัดนี้เป็นไร
ผู้ใดว่าดาบอีอุ้ยเบาเอาเนาะ
อันนี้ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอันในทุนถือไม้ขึ้นไปให้
ไอ้เอ้ยเสียเจ้า
ไม้ไผ่อันซ้ำนี่
เออ ฮะ
เสียเจ้าเรียกแค้น
เอาเบาต่อ
ไม้ไผ่ท่อนซ้ำนี่ท่อนซ้ำนี่แหมกัน
โอ้ยรอแป๊บสิ
อันโลโก้เข็มวัดแหมสิมาใส่ไม้ไผ่ตีกันพะนะ
ก็ปั่นใส่คุ้มตากันหลดเนาะ
ป๊าป๊า
จ้ะฮะ
เออซื้อๆดอกคิดฮอด
อิหยังกอบอ่ะมึงดูขึ้นฮอด
ไม่บอกจะมาหลอกถาม
โอ้ยเจ็บหน้าผากเด้
ฉันไม่บอกหรอกหรอก
เบาเบาอีกไหมอันนั้นฉันไม่ด่านะ
ทนาย
ทำไมถึงไม่ด่า
ฉันเป็นพระเอกไม่ต้องมาล้อเลียนเลย
ถ้าเอกเขาทำไมเขาพูดอย่างนี้เหรอเอก
ฉันเป็นพระเอกนะ
แต่ว่านาวัดดูดีขึ้นหลาย
เอา
อีหลีคือคนเออ คือพระเอก
ข้อยคือยังบ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่อันพร้อมลงไหม จอยลงบ่หนามันหนามันตอบลง
ติ สาธุ
เอาหนามันดูดีขึ้นหนามันเข้าที
เอา
เอาอีหลีหนามันเริ่มเข้าที่แล้ว
แต่กี้หน้าข้อยไปไส
หนามันบวมๆเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันเป็นรูปเป็นร่างแล้ว คือแนบไปนี่มันคืออีอ่ำนี่แหม
อำใดอำพัชราภาบ่
ฮะ บ่อ่ำแดนเซอร์เฮานี่แหม
โอ๊ย
นี่ก็ซูนและติ
บรรยากาศบรรยากาศเต้ยลานะครับ อันวันเกิดวันเกิด อันวันเกิดไอ้โบกับเข็มนี่ซื้อหมวกเด้อให้เขาผู้ละใบ
บอกแห้ง
วันเกิด
ไปหลีกใส่เด้อ
วันเกิดเข็มกับโบนี่ซื้อ
นั่นล่ะเว้าแรงๆแม่เปียคือซื้อให้
อ้าวเขา เขาบ่อยากใส่ก็ได้ใส่ได้หมวก
บ่แม่นเมื่อกี้ปากเจ้าว่าเพิ่นหัวล้าน
โอ๊ย ไม่ได้พูดเลยอะ
ปากเจ้าเว้า
ดูดูเข็มมองหน้าฉันอะ
ข้อยรู้จักโพด
เข็มพี่ไม่ได้พูดนะ
เจ้ามันเป็นคนบ่ดีจั่งใดบ่หาเว้าแต่เพิ่นคนเว้าแต่เพิ่นคน เจ้าน่ะบ่มีเวียกมีงานเว้าหาแต่เพิ่นคน
มื้อนี้ได้ทิปร้อยกว่า
มันก็เบิ่งหน้าเจ้าแหน
เดี๋ยวเท่าไหร่
่
เจ้าได้เท่าใด
เดี๋ยวได้เดี๋ยวเท่าไหร่ก่อน
ฮะ
ได้ค่าน้ำมันพอสิล่ะ
ได้ร้อยกว่า
ฮะ
ได้ร้อยสี่สิบ
คือหมาเนี่ยไปได้เจ็ดสิบบาทก็ยังบ่บาท
อย่าเว้า อย่ามาหาตั๋ว
นี่แหม่บ่เบิ่งแม่นี่
ระดับเข็มก็บ่ได้บ่ได้
นี่แหม่
เว้าเล่นเด้อเว้าอีหลีเข็ม
อีหลีนี่แหม่ก็ข่อยย่างออกย่างเขาเจ้าเจียวข่อยเอาหยางหลาย
เดี๋ยว เดี๋ยว ระดับเข็มกมลชัยได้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 เจ็ดสิบบาทน่ะอย่ามาหาตั๋วอะไรเข็ม
ข่อยย่าง ข่อยย่าง
เก้าสิบอยู่
เก้าสิบอยู่ข่อยย่างออกย่างเขาเจ้าข่อยเอาหยางหลาย
เอาบอกให้เตยอันฮักสาวเฒ่านำกันบ่เตยม่วนได้สามคนเตยสามคนเนาะมื้ออื่นเนาะโอเคบ่
บ่
โอ้ยอย่าว่าแต่เจ็ดสิบเถาะ ฉากแรกๆยังยังก็บ่ได้เด้อ
ฉากที่ ฉากที่กับย่างออก
ฉากแรกก็ร้องผิดไผสิไปหายเนาะ
มันบ่ได้ผิด มันบ่ผิด
จำเนื้อ
การันตีว่าไม่ผิด
จำเนื้อบ่ได้
มันหลง
ต่างกันหม้องใด อู้
การันตีได้เลยว่าไม่ผิด
ฮะ ขับรถดีๆนะ เดินทางปลอดภัยเจอกันตอนเย็น บ้านละวา
ส่งพี่การให้หน่อยเด้อส่งให้ไว้ๆแน่เจ้าส่งให้ย่ำได้ของย่ำนั่นเจ้าเข้าใจปะ
ฮะ
ข่อยรอ GPS
เอาไปหอดกระทรงเหรอไปไปหอดในทรง
เจ้าฮอดค่ำข่อยก็ได้ออกค่ำตัว
สวัสดีพี่โบนะครับ
เฮล Good morning
สวัสดี
ม่อนในม่อนอิหยังอยู่
อ้าว หน้าตาคล้ายกันมากเลย
กับไผ
กับคนเลี้ยงช้างเนี่ย
กับไผ
กับเจ้าน่ะ
ใส่อ้าย
ถอดหน้าสิถอด อุ้ยเหมือนฝาแฝดเลย
คือกัน
ตรงไหน
อืม ตรงไหน
ตรงไหนนี่
ไหนไหนถอดออกหมดสิ
อะไร ตรงคือ
นาน
คือกันตรงอะไร
เหมือนเลขสิบเอ็ดเลย
อะไร
ฮะ
ไม่คือหรอกเนาะไม่คือหรอกไม่คือหรอก
ไม่คือหรอก ไม่คือหรอกมันมันคือยังไงเนี่ย
เอาพ่อยังพ่อแน่จากสี่สิบบาท
อ้าว
พ่อแน่จากสี่สิบบาท
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เอาเหมือนอยู่เออไม่เหมือนก็เหมือนอยู่คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆวันนี้กี่กิโลวันเนี้ยโอ้ยอันซอดเกือบแล้วพุ่น
ไม่เหมือนเลย เขาผู้ดีกะด้อ ป๊าเบิ่งดูกับกระเป๋าเขานี่ก็ไม่เหมือนเราแล้ว โอ้ยเบิ่งกระเป๋าเขาเบิ่งลากกระเป๋า
เกือบร้อน
เริ่มเสียนะนะ
เกือบร้อน
เกือบเสียเลย
เริ่มเสีย
เดี๋ยวเกือบเสีย
เดี๋ยวขึ้นเครื่องไม่ทันนะเร็วๆ
อย่ามาเด้พี่อย่ามาเล่นรถเจ้าจอดมันพี่บอกวิวใส่ว่า
บรรยากาศเต้ยลานะครับวันนี้โอ้ยหิวข่าวเค็มไม่ยังกินเนาะ
นี่อยู่นี่เอากูได้ติดไปร้านนี่มาเอาน้ำไปกินหน่อยๆไปกินเอา
เดี๋ยวเอ้ยได้ร้อยกว่าบาทให้อีหน่อยเป็นละร้อยเออให้อีเอ่อสามเป็นร้อยหนึ่งขอบคุณทุกแรงใจครับพี่น้องท่านเป็นแฟนหมอลำนะครับผม การใช้ร้อยคลิปนะครับการวันนี้ได้เจ็ดคลิป
อืมคือทนเบิ่งคักแน่แท้
สามหมื่นสองหมื่น
ป๊าดมื้อไลฟ์สดอันนี้ป๊าดป๊าดเดือนละแสนสองพู้นตั่วนี่สองล้าน
ว้าว
ผมแตก
เดี๋ยวจะซื้อหมวกมาให้
เออซื้อมาสามใบสี่ใบเลย
ให้ไพ่นำ
ว่าถ้าเผาเจ้านั่น
อ้าวอีบ่าววิวไปไสวะสิได้แว่นตาก็สิบ่
โอ้เป็นกำลังใจให้เข้มกมลชัยนะครับผม ครับดูดีๆเด้อเพื่อน
จ้า
จักโมงสิออกไหม
เจ้าส่งพิกัดมายามใดขออกยามนั้น
<laughs> บ่ายสามผุนละเพื่อนสิฮอด ไปนอนไหนนี่นอนรีสอร์ทเหรอ
นอนรีสอร์ท
เศร้าไว้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้
ทำนอนนั่นก็นอนวัดนี่ก็ได้นี่
นอนทำไม มีรถก็มี
เอาก็กลัวเปลืองน้ำมันเนาะ
รถก็มีจะนอนทำไมรีสอร์ทโอ้ย
เอาฝ้าวฝ้าว
เสียบนละเพชรข่อย
แหงเบาเนาะแหงไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศช่วงอัน เช้าๆนะครับผมอุ๊ยน้ำหวานสวยมาก
เห็นพี่เบาวิวบ่
โบสิไปจักโมงนี่ นอนก่อนบ่บ่ใกล้ดอก ใกล้บ่ฮึอุ้ยไม่ถึง สองร้อยกว่าๆนี่แหละ ติดไปเลยสี่ชั่วโมงอะ เพื่อรถติดรถหยังเด้มื้อนี้มันประมาณสามสี่ชั่วโมง ก็ออกไปร้อยเอ็ด ก็เส้นเก่านี่แหล้วไปขอนแก่นก็เข้าวัดท่าพระสรุปสรุปแล้วอั่นซ้ำๆกันกับตอนมานี่ล่ะ
ไม่หยังพาพระ
ลบตอนแรกกันแม่มันควรแน่อยู่นะ
เอาก็ท่าพระกับบ้านไผ่จะสิไปไสอะ
บ่ได้พานไปทางนั้น
ฮะ
บ่ได้พานไปทางนั้น
บ่ท่าพระจะสิไปไสเข็ม
บ่ได้เขาไปกัวสุมบ่ได้เขาไปสารคามปานนั้นเด้เดี๋ยวนี้
เอ้าก็สิเข้าขอนแก่นบ่แม่นติ
เขาไปหยังขอนแก่น
มันอยู่บ้านไผ่ไปไสซั้น
โอ้ออกไปนี่กับบ้านไผ่เลย
ไปไสบรบือนี่บ่
แม่น
อ๋อสารคามบรบือนี่เนาะ
ได้
เอาเอาเดินทางปลอดภัยพ้อกันมื้อแลงบรรยากาศเต้ยลาเสร็จตอนเช้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสำบายดี น้องโปเต้สวัสดีครับ เจอกันตอนเย็นนะ หนาวมากนะครับ เอาเดี๋ยวเก็บสิ่งเก็บของก่อนพี่น้องพ้อกันคลิปตอนเดินทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่เกี่ยวไม่ใช่ยุงกัด
พ้อกันตอนแลงครับ